มาดูเรื่องของเงื่อนไขเงินหมื่นเฟสที่ 3 ที่รัฐบาลจะแจกให้กับคนที่มีอายุในกลุ่ม 16-20 ปีนะคะ ก็มีการปรับในส่วนของการที่จะทำให้ใช้จ่ายกันได้ง่ายขึ้นในพื้นที่ 50 เขตกรุงเทพมหานครค่ะ กับร้านค้าเล็กๆ นั่นเองนะคะ โดยสามารถที่จะใช้จ่ายได้กับร้านค้าขนาดเล็กได้ตามเขตทะเบียนบ้านในกรุงเทพมหานครเพื่อให้ใช้จ่ายได้ยืดหยุ่นมากขึ้น โดยคาดการณ์ว่าจะเริ่มแจกได้ก่อนที่จะถึงสงกรานต์นี้ค่ะ รายงานจากกระทรวงการคลังเปิดเผยข้อมูลนะคะว่าทางกระทรวงการคลังเตรียมเสนอโครงการเงินหมื่นเฟส 3 เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในเร็วๆนี้ เงื่อนไขการใช้จ่ายก็จะยืดหยุ่นขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการอนุญาตให้ใช้จ่ายได้ในกรุงเทพมหานคร หรือตามเขตที่อยู่ในทะเบียนบ้าน ซึ่งจะต่างจากเงื่อนไขเดิมที่กำหนดให้ต้องใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอหรือ 878 อำเภอโดยประชาชนจะต้องมีที่อยู่ในทะเบียนบ้านในอำเภอเดียวกัน กับสถานประกอบการของผู้ประกอบการร้านค้าขนาดเล็ก ดังนั้นเพื่อให้การใช้จ่ายยืดหยุ่นมากขึ้น สามารถทำการใช้จ่ายในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้ และสามารถใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กภายใน 50 เขต ในกรุงเทพมหานคร หรือจะใช้จ่ายในต่างจังหวัดภายใน 878 อำเภอ ในต่างจังหวัดตามที่อยู่ในทะเบียนบ้าน โดยการใช้จ่ายคือการยืนยันตำแหน่งเปิด location ขณะใช้จ่ายเพื่อยืนยันนะคะว่าอยู่ในพื้นที่จริง โดยสามารถทำการใช้จ่ายได้หลายรอบตามเงื่อนไขระยะเวลาค่ะ สำหรับระยะเวลาของโครงการและงบประมาณคาดการณ์ว่าจะเริ่มแจกเงินหมื่นเฟส 3 ได้ก่อนสงกรานต์ 2568 นี้นะคะ เมื่อระบบ Payment Platform แล้วเสร็จ ซึ่งคาดว่าภายในสิ้นเดือนมีนาคม 2568 นี้ โดยจะมีระยะเวลาการใช้จ่ายได้ 6 เดือน นับจากวันที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวงดีเปิดให้ใช้ระบบได้อย่างเป็นทางการค่ะ ทั้งนี้งบประมาณในเฟส 3 ระยะแรก งบไม่เกิน 27,000 ล้านบาท จากงบกลางรายจ่ายในส่วนของรายการค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจประจำปีงบประมาณ 2568 นะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องยืนยันตัวตนผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐในสมาร์ทโฟนกันด้วยค่ะ โดยสามารถตรวจสอบผลการเข้าร่วมโครงการ หรือทบทวนสิทธิ์ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐ และเมื่อได้รับสิทธิ์แล้วสามารถเปิดแอปพลิเคชัน เพื่อสแกน QR Code ณร้านค้าในพื้นที่เขตหรืออำเภอที่มีอยู่ตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะคะ สำหรับโครงการเงินหมื่นเฟสที่ 3 นี้เป็นอีกหนึ่งมาตรการสำคัญที่รัฐบาลใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจและวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศไทย โดยเริ่มจากกลุ่มวัยรุ่นที่มีความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีดิจิทัล การปรับเงื่อนไขใหม่ให้สามารถใช้จ่ายในกรุงเทพมหานครได้ตามเขตที่มีทะเบียนบ้าน จะช่วยให้มีความสะดวกและมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ